เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ตอบโจทย์ความฝันของเราอีกหนึ่งอย่างเหมือนในตัวละครเลยค่ะเราก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นนักแสดง ซึ่งวันนี้ก็ มันก็จะเป็นตัวพิสูจน์แล้วแหละว่าเราจะสามารถอยู่ในวงการเอ่อเส้นทางนี้ได้ได้นานแค่ไหน เราก็พยายามควักความสามารถของเราทั้งหมดที่มีออกมาให้ทุกคนได้ภูมิใจให้ได้มากที่สุด ก็มีเล็กๆ เพราะเราก็รู้สึกว่าแต่พอที่เรามีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งอ่ะหนูเลยรู้สึกว่ามันมีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบอยู่แล้ว ซึ่งคนไม่ชอบเนี่ยต่อให้เราเล่นดีให้ตายมันก็ต้องหาจุดที่รู้สึกว่ามันเป็นจุดบกพร่องอยู่แล้ว เราก็ยินดีรับฟังทุกคำติชมอยู่แล้วค่ะ ถ้าอันไหนที่เราเอานำไปพัฒนาได้ไปปรับปรุงได้อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนอันไหนที่ถ้าเราเจออะไรที่เป็น toxic ด้านลบก็อาจจะ มันมีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งก็ปล่อยผ่านได้อยู่แล้ว จริงน่าจะเป็นประสบการณ์มากกว่าค่ะ ด้วยความที่ก่อนหน้าที่จะมาเล่นบางกอกคณิกาเราถ่ายทำเดอะแมรี่เอตก่อน คือภาพยนตร์เราก็ได้ประสบการณ์จากตรงนั้น เอามาใช้ในบางกอกคณิกา น่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวจากประสบการณ์จริงที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นด้วย จริงๆ ช่วงแรก ๆ มีแบบ แอบแอบนอยอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมเรายังพอเรานึกว่าเราเล่นดีแล้ว แต่พอเราไปเล่นรวมกับคนอื่นเราดูเราดูน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี เอ่อช่วงแรกที่จูนกุหลาบไม่ติด เพราะเหมือนเรายังสลัดตัวตัวเก่าไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าตัวเก่ามันค่อนข้างมีความแบบ character หนึ่งแล้วเราเอา character นั้นนะมาเป็นกุหลาบ แล้วพอเล่นไปเรื่อยๆพี่สันเขาน่ารักมากเขาก็เลยเหมือนแบบให้เราแบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังว่าความเป็นกุหลาบมันจะต้องอย่างนี้ เริ่มเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มสนุก แล้วก็ทีนี้ก็คือ flow เลย ต่อกันเลย ใช่ค่ะมันคาบเกี่ยวต่อกันเลยอะไรเงี้ยก็ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าโอเคหลักการแสดงมันมันก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายจริง ๆ จริง ๆ ความเป็นกุหลาบอะนิสัยส่วนตัวไม่ได้ต่างจากเรามาก แต่เขาแค่เป็นคนแคร์เฉพาะคนที่เขารักไอเรานี่คือแคร์ไปหมด พอแคร์หมดปุ๊บก็คือเหมือนแบกไปทั้งโลกอะไรเงี้ยแต่ความกุหลาบคือ ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าเจอคนที่ไม่ชอบหรือคนที่เกลียดกูช่างแม่งได้แต่กูก็แคร์เฉพาะคนที่กูรักจริง ๆ มันก็สามารถเอา ข้อดีตรงเนี้ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้ ก็ทำให้เราเหมือนใช้ชีวิตง่ายขึ้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีบ้างมีบ้างนิดนึงค่ะ หนูว่าหลังๆก็จะเป็นว่าหนูโพสต์ที่ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราแต่เหมือนแบบว่าคนที่ไม่ได้ติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตเราจริง ๆเขาก็จะไปคิดว่าเราเศร้าอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้เศร้าหรอก หนูว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาอารมณ์มากกว่าที่บางทีเหมือนแบบว่าเรา สมมติวันนี้เหนื่อยมาก มันก็จะมีช่วงที่เหมือนแบบ sensitive นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืมก็มีบ้างที่สามารถใช้ได้ แล้วก็ บางทีก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเหมือนเหมือนหนูว่าตามธรรมดาของมนุษย์เวลาที่เหนื่อยมากๆบางทีมันจะมีช่วงเวลาที่ sensitive นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้เราก็ทำงานทุกวันตื่นเช้า ได้นอนน้อย แล้วก็เอ่องานที่ทำมันสลับสวิงกันไปสวิงกันมาวันนี้ alert วันนี้เศร้าวันนี้ alert อันนี้ก็เลยทำให้มีช่วงหนึ่งที่อารมณ์เราก็สรวนเหมือนกัน พยายามนอนเยอะๆ แล้วก็พยายามเล่นโซเชียลให้น้อยลง พยายามดูเรื่องคนอื่นให้น้อยลง <laughs> ทุกวันนี้ดูดูดราม่าคนนี้ก็เก็บมาคิดมากเพราะว่าชอบไปคิดแทนเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามให้น้อยลงเท่าที่จะทำได้
เห็นว่าแม่กุหลาบก็เป็นครูของเรากับคำที่ว่า
ช่างแม่ง
ก็ใช้กัน
ช่วยได้นะทุกครั้งเวลาที่พูดค่ะทุกครั้งเวลาที่พูดเหมือนว่าเราเจอเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเหมือนเวลาเราเห็นคนที่ว่าเรา เราก็จะเอ๊ะทำไมต้องมาว่าเราด้วยวะไม่ได้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอ พอเราเราอยู่กับกับเอ่อ feeling ของกุหลาบมากๆ มันก็จะเป็น feel แบบ ก็ก็ช่างแม่งไม่สนใจไม่อ่าน ไม่ตอบโต้ไม่อะไร ไม่ให้ค่าอะไรเงี้ยตกใจนะเพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยนี่มันคือคำพูดของกุหลาบ ทำไมเอามาใช้บ่อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอ้าเหรอไม่รู้ตัวอะไรบางทีก็มีเหมือนกันค่ะต้องเอาต้องค่อยๆสลัดออกเพราะว่ามีเรื่องใหม่เข้ามาแล้ว ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าจริง ๆ ตัวละครอันใหม่ก็ ก็ feeling ไม่ได้ต่างมากอีก มันก็เป็นเหมือนคนแบกโลกไว้แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้เหมือนกัน เป็น feel คล้ายๆ หนูว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราโตขึ้นทางด้านด้านการแสดง แล้วคนก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยที่เราไปเล่นเรื่องหนึ่งสองมาเนี่ย เรื่องที่สามด้านการแสดงมันพัฒนาขึ้นไหมมันเป็นยังไง ผลการตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยมากกว่า หนูว่ามันก็เหมือนเดิมนะมันมันหมายถึงว่า mood มันก็เหมือนเดิมในการทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพเวลาหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ให้ feel แบบเออมันก็เป็นเป็น feel เคมีที่เหมือนเดิมเหมือนที่เคยเล่น Show Me Love อะไรเงี้ยจะด้วยเนื้อเรื่องที่มันไม่ได้เป็น feel สดใสมาก อันนั้นคือ Show Me Love มันเป็น feel แบบว่าเด็กๆละลาอะไรเงี้ยแต่พอมาเป็นเอ่อ Club Friday มันจะมีความโตขึ้นเยอะมากๆที่มันต้องมีความนิ่งด้วย ไม่ได้เตรียมใจเลย เพราะรู้สึกว่าพอเราเล่นมาหลาย ๆ เรื่องอ่ะมันเล่นจริงหมดเลย <laughs> มันจริงหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันจะต้องจริงอีกหรืออะไรหลังจากเนี้ยเอาแง่เอาให้คนดูได้อรรถรสได้มากที่สุด เราก็โอเค น่าจะเป็นทางด้านเอ่อ part ด้านการแสดงที่จะมีภาพยนตร์ที่กำลังจะตามมานะคะ ในเดือนสิงหาคมสำหรับ The Marriage ที่เอ่อเล่นกับเจฟซาเตอร์นั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเช่นเดียวกัน รวมถึงก็จะมีซีรีส์หยดฝนกลิ่นสนิมนะคะ แล้วก็รวมถึง Club Friday ที่จะเอ่อ on ตอนเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
อืมก็คือใช้คำว่านักแสดงท่านหนึ่งได้เลย
รัว <laughs> รัวเลยช่วงนี้